สงกรานต์เซ็นทรัลเวิลด์คึกคัก ชาวไทยต่างชาติร่วมงานกว่าล้านคนตลอดเทศกาลสาดความสนุกไม่ยั้งกับ FWD Music Live Fest 18-20 เมษายน ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์และวันไหลทั่วประเทศ เชียงราย ลำปาง พิษณุโลก หาดใหญ่ พัทยาบีช พัทยามารีนาเอาท์เล็ต และนครปฐม ย้ำผู้นำแลนด์มาร์คเทศกาลดนตรี และสาดน้ำมหาบันเทิงทั่วไทย โดยจะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาสัมผัสบรรยากาศควันหลงสงกรานต์สาดน้ำแบบจัดเต็ม พร้อมร่วมสร้างปรากฏการณ์สงกรานต์ที่ทุกคนไม่ควรพลาดช็อปกินเที่ยวสนุก ครบทุกไลฟ์สไตล์ที่เซ็นทรัลทั่วประเทศค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบ เปียกในใจนะครับผมเพราะว่าเราจัดกันในห้างนะแต่ก็เป็นบรรยากาศสนุกสนานที่ทางเซ็นทรัลเวิลด์เขาจัดกิจกรรมให้ได้มาเจอกันนะครับผมก็ดีใจมากสนุกมากๆครับผมร้องเพลงนิดหน่อยครับ
สำหรับประเพณีสงกรานต์สำหรับกินเป็นไงบ้าง
สำหรับประเพณีสงกรานต์เหรอจริงๆ ผมว่ามันเป็นเวลาที่เราได้ใช้กับครอบครัวนะหมายถึงว่ากับที่บ้านผมอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ เราก็จะไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่า ภาพจำของผมในสำหรับวันสงกรานต์มันจะเป็นการที่เราได้แบบมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้เขาไปเที่ยวกันผมไม่ได้ไปกับเขาครับ
อย่างเซ็นทรัลเวิลด์นี้ก็เป็นแหล่งรวม ของกิจกรรมหลาย ๆ อย่างในวันสงกรานต์
ครับก็จริงๆผมว่าอย่างที่บอกว่าพอ มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ใช้ร่วมกันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไปกินข้าวด้วยกันมาเจอกันไปดูหนังกันมาช้อปปิ้งมาเดินห้างด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่รวมถึงการมาเล่นน้ำด้วยกันด้วยลานข้างนอกหรือว่าบริเวณแถวๆนี้เขาก็จัดแจงพื้นที่ไว้ให้ พวกเราทุกคนมาเหมือนมาเล่นน้ำมาปะแป้งอะไรกันได้นะครับเพราะว่าเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นหนึ่งใน super destination ของวันสงกรานต์เลยครับครับผมซึ่งก็ยังมีอีก 2 วันนะครับผมสำหรับ Central World สงกรานต์ Fest 2025 นะครับ ใครที่ว่างๆก็อย่าลืมแวะมาที่ Central World นะครับผมมากินข้าวมาทำอะไรมาเล่นน้ำอะไรกันก็ขอให้ดูแลตัวเองแล้วก็ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีครับ
ว้าวตื่นเต้นมากจะแบบว่าได้มาใส่ชุดไทยด้วยกันครั้งแรกเนาะเบกกี้ใช่ไหม
ใช่ก็เป็นปีแรกที่เราได้ใส่ชุดไทยด้วยกันเลย
ใช่ครั้งแรก คู่กัน
ก็ ดีเนาะประสบการณ์ดีค่ะ
คนเยอะมากค่ะ แล้วก็ happy happy สงกรานต์นะคะทุกคน
ใช่ค่ะสวยไหม
สวยมาก
จริงๆก็สวยมาก
อ่าสวยมาก โอ้โห แต่งตัวตั้งแต่ตี 4เลยค่ะ
จริงๆทำอะไรคะ
ตี 4หลับอยู่ <laughs> เราเล่นเอาใส่ประมาณ แต่ว่าเราใช้เวลาแต่งตัวเยอะพอสมควร่แบบตั้งแต่
ใช ใช่ค่ะประมาณ
10 โมงอะ
บ่าย
<laughs> แต่งแบบ
เออมีแต่งหน้าทำผม
แต่งหน้าทำผมชุดมันเป็นชุดที่ต้องเย็บสดนะคะใช่ก็จะ
สดใช่ค่ะ detail เยอะ
detail เยอะมาก
มากๆค่ะ
ชอบชุดไทยกันไหมคะ
ชอบนะสวยมากเลย
ชอบนะใช่ นานๆจะได้แบบมีโอกาสได้ใส่
จริงค่ะ
เต็มยศตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยอะ
ใช่เป็นอะไรที่ตื่นเต้นทุกปีจริงๆค่ะ
ปกติพวกเราเป็นสายพักผ่อนเนาะ
พักผ่อนเพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นช่วงเดียว
<laughs> ช่วงเดียวที่จะได้หยุดใช่
ที่พวกเรามีค่ะเพราะหลังจากนั้นก็คือ
ทำงาน
ทำงานทุกวันก็เป็นการพักผ่อน recharge กันแบบรู้สึกว่า
อืม อืม
มันหลังจากนั้นมันก็จะ work hard แล้วอะ so
อืม ใช่
แสดงว่า
พักผ่อนใช่ค่ะไม่ค่อยเป็นสายออกไปลุยอะไรเท่าไหร่เฮ้ย
พักผ่อนค่ะ
ออก
แต่สนุกอะ
แต่เมื่อกี้อยากเล่นด้วย
อ่
<laughs>
เพราะว่ามัน
า
พอมันร้อนมันร้อนแล้วพอมันมีน้ำเข้ามามันก็อุ๊
ร้อนใช่ไหมคะ
เหมือนจะอยากเล่น
จริงค่ะ
ตกใจไหมอยู่ดีโดนน้ำเข้ามา
ไม่ตกใจไม่ตกใจมันเป็นแบบว่าเห็นทุกคนถือปืนอะไรกันอยู่แล้ว แต่ว่าก็อยากเล่นด้วยอยากมีปืนเหมือนกันนะตอนนั้นก็อยากยิงกับ
แต่เราไม่มี
แต่เราไม่มี ไม่เป็นไร
แจกรอยยิ้ม
ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ถ้าไม่รู้จะไปที่ไหนก็แวะมาที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้ค่ะ มีครบเลยข่องกินของช็อปด้วย
ใช
แล้วก็ข้างข้างข้างหน้าคนเยอะเลย น่าจะมีเพื่อนๆ enjoy กันได้แบบเยอะเลย
มาเล่นน้ำกันได้หรือว่าแวะมากินข้าวหรือว่า
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งแบบ joy ๆได้เลยค่ะก็มากันเยอะๆนะคะ
ใช่